สวัสดีครับชาว Seed วันนี้เนี่ยผมมีศิลปินนะครับมาเยี่ยมถึงคลื่นเราอีกแล้วนะครับผมพวกเขาคือละอองฟอง สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อยากให้แนะนำตัวกันหน่อยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเอ๊นะครับเล่นเบสแล้วก็ร้องครับ
สวัสดีค่ะออนค่ะร้องนำค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมแมนครับผมเล่นกีตาร์ครับ
ครับผมนะฮะมาครั้งนี้เนี่ยถือว่าสีสันสดใสมากๆนะครับผมนะฮะอยากให้แบบแนะนำหน่อยว่าทำไมคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้นะฮะถึงมาสดใสขนาดนี้ครับ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าอัลบั้มชุดนี้นะคะชื่อว่า Wind Up City ก็แปลว่าเมืองไขลานก็ช่วงนี้เราก็อยากทำเพลงที่มีความสุขฟังแล้วอมยิ้มแล้วก็สนุกสนานไปกับพวกเรานะคะรวมถึงเพลงในอัลบั้มนี้แต่ละเพลงเนี่ยก็มีความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็เราก็มองว่าสังคมตอนนี้แบบว่ามีเรื่องเครียดภัยพิบัติอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้คนแบบว่าเครียดแล้วก็อยากให้คนสนุก
อ๋อ
ใช่
อยากจะ Wind Up ให้เมือง
ก็เลย
ไทยลานสีสันอะไรอย่างนี้ครับผมให้ทุกคนได้มาเจอเรามาพบพวกเราก็มีรอยยิ้มมีความสุขไปครับ
ทัด ครับ ผมเลยเปลี่ยนสีเลยเสื้อผ้าเลยเปลี่ยนสีเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือที่มาของอัลบั้ม
วันนี้เราสลิด
Wind Up City นั่นเอง
ครับผม
ค่ะ
ก็ส่งมาถึงเนี้ย2ซิงเกิลแล้วอันแรกก็คืออะไรเป็นเพลงเร็วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับและอันต่อมาก็เป็นเพลงเพราะๆฟังสบายก็คือแอบชอบ
ค่ะ ค่ะ
แอบชอบนี้จะเคยขึ้นไปถึงอันดับ 5 ของ Seed Chart ของเรานานถึง 4 สัปดาห์ด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ นะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่ก้อมาผมเห็นแล้วแหละว่าละอองฟองมีซิงเกิลใหม่มีมิวสิกวิดีโอผมก็ไปเขย่าเขย่ากับพี่
ครับ
PR ว่าทำไมไม่มีซิงเกิลใหม่มาให้เปิดอะไรอย่างนี้วันนี้มาแล้วนะครับซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ครับ
ชื่อว่าเพลงอะไรครับ
ซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่ารักเปิดเผยค่ะ คือจริงๆแล้วออนมองว่ามันเป็นภาคต่อจากแอบชอบ เพราะว่ามันเป็นความในใจที่
อืม
ความรู้สึกแอบชอบเหมือนเราชอบผู้ชายคนนี้อยู่ผู้ชายคนนี้ก็อาจจะแอบชอบเราอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่เราก็อยากจะแบบแหมทำไมไม่บอกฉันสักทีบอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆอยากให้ผู้ชายคนนี้บอกความในใจสักทีก็เลยเพลงรักเปิดเผยเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่พี่เอกร้องผู้ชายร้อง
อ๋อ
ครับผมร้อง
มาบอกรักละ
ครับ
ถูกต้องครับเพลงนี้ก็จะมีกลิ่นของดิสโก้
นะ ครับ
ออกเป็น sound 70s หน่อยๆวันนี้เราก็เลยมาแนว 70s หน่อยฮะ
ผมเห็นชุดแบบนี้ทุกครั้งแหละครับ
แล้วก็จะแบบว่าวันนี้จะดูมะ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 หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีครั้งไหนน้อยน้อยกว่านี้เลย อ๋อนะฮะ
ก็จะมาเต็มตลอดฮะอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะ
ครับ อยากครับ
สนุกสนานครับผม
อยากให้ sample นิดหนึ่งได้ไหมเพลงนี้เห็นว่ามีทั้งกีตาร์มีมาชุดมาพร้อมแล้ว
ได้ได้ครับ ใช่ครับ จริงๆจริงๆเพลงนี้เนี่ยมาผมร้องนะฮะก็เลยน้องออนก็จะเป็นแดนเซอร์เวลาก็จะมีใช่ครับก็จะมีลีลากันมีท่าทางด้วย
อ๋อให้เป็นแดนเซอร์ครับ เชิญน้องอ่อน
โอเคนะครับ
<laughs>
รักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใครคิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจให้เธอ
อ๋อนะฮะ นะฮะมี ท่าเต้นจริงๆด้วยนะครับผมนะนี่ก็คือซิงเกิลใหม่นั่นเองนะฮะใครที่ชอบขอมาได้นะฮะที่
ใช่ครับผม
4111975 นะครับนอกจากนี้สามารถติดตามข่าวสารต่างๆของละอองฟองได้ที่ไหนครับ
ครับ
ก็ถ้าข่าวสารค่ะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/ละอองฟองแบนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงรักเปิดเผยมี
ใช่ครับ
MV ให้ติดตามแล้วนะคะ วันนี้ตอน 6:06 น.
นี่เพลงใช่ถูกต้องครับรับรองว่า
ก็ดู YouTube ได้
MV ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเสียงหัวเราะมากกว่า MV ตัวที่แล้วเพราะตัวที่แล้วจะอมยิ้มมีความสุข
ครับ
MV จะอุ่นๆสวยๆแต่ MV เพลงนี้จะสนุกสนานมากครับผม
โอเคครับ
จะเป็นอะไรที่แบบเฮฮามากเลยครับ
หรือว่าใครนะฮะที่อยากจะดาวน์โหลดอย่างถูกต้องนะครับตามกฎหมายเลยนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่
ครับ
ดอกจัน2481716 นอกจากโหลดลงเครื่องตัวเองแล้ว โหลดไปให้ยังเครื่องคนที่แอบชอบอยู่ได้นะคะ
โอเคนะครับผมนี่คือละอองฟองนั่นเองนะครับฝากอะไรถึงชาว
ถูกครับ
Seed ได้เลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับชาว Seed ทุกคนนะครับที่สนับสนุนละอองฟองนะครับทำให้เราเกิดใหม่ในประวัติศาสตร์ละอองฟองไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนครับก็ถือว่าเราก็ตายไปหลายรอบแล้วนะฮะ
ไม่ตายละอองฟองวงตำนานนะฮะแล้วไงต่อครับ
นะครับผม ก็อยากขอบคุณทุกๆคน น้องออนนะฮะ
ค่ะก็สำหรับออนก็คง ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณที่ให้โอกาสละอองฟองกลับมา ได้ร้องเพลงได้ทำให้คนทุกคนนะคะมีรอยยิ้มมีความสุขไปกับพวกเราค่ะ
ครับผมพี่แมนนะครับ
แล้วก็ขอบคุณละอองแฟนครับแฟนคลับของพวกเรานะครับขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราและให้กำลังใจมาตลอดครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ มีใกล้เคียงไหม เปิดไหม คือแบบ